วันนี้สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอศรีวิไลจะขอพาทุกท่านมาเยี่ยมชม กลุ่มทอผ้าขาวม้าบ้านนาทรายสามัคคี หมู่ที่ 4 ตำบลนาสิงห์ อำเภอศรีวิไล จังหวัดบึงกาฬ
แต่กี้แต่ก่อนนี่อยู่ บ้านกุดไหซึ่งมีอาชีพการทอผ้ามาแต่เก่าแล้ว คราวนี้ย้ายถิ่นฐานมาอยู่ทางนี้ ตอนแรกนี่เป็นการทอผ้าเพื่อใช้เอง ในช่วงตอนปี53ผมได้รับเป็นผู้ใหญ่บ้าน ผมก็เลยมีความคิดว่าดึงกลุ่มแม่บ้านที่เพิ่นทอผ้าเป็นเอามาร่วมกลุ่มกันพอตั้งกลุ่มครั้งแรกนี่ปี54นะครับซึ่งไปขอการจดทะเบียนอยู่ที่พัฒนาชุมชนอำเภอศรีวิไล
หลังจากนั้นทางกลุ่มก็ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆ มากมาย ด้วยฝีมือการทอผ้าที่เรียกได้ว่าระดับขั้นเทพ ซึ่งในปี 2556 ก็ได้ขอรับการสนับสนุนเงินจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจำนวน 52,000 บาท เพื่อนำมาพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์ และเพิ่มกำลังผลิตให้มากยิ่งขึ้นไป
ได้ยืมเงินมาเฮาก็มาซื้อฝ้ายแล้วก็แบ่งกันก็สิเอาโลละ5 บาทเอากำไรนำสมาชิกทุกคนเอาโลละ5 บาทบ่เอาแพงเพราะว่าอาศัยซอยเหลือกันนะจ๊ะก็เลยเอาโลละ5 บาทพอได้เงินเอาเข้าบัญชีไว้ทุกปีหั่นแหละเงินดอกนะเวลาเพิ่นเดือดร้อนเดือดหยังก็ให้ยืมกันฉุกเฉินก็ซอยเหลือกันไปจ้ะ
งั้นเรามาดูกันดีกว่านะครับว่ากว่าจะได้ผ้าขาวม้าแต่ละผืนนั้น มันต้องผ่านกระบวนการหรือขั้นตอนอะไรบ้าง เริ่มจากใช้สิ่งที่เรียกว่าอัก ปั่นด้ายออกมาจากคอเสื้อ หลังจากนั้นนำด้ายที่ได้เอาไปนึ่งครับผม
อันนี้ก็คือดึงออกมาจากคอเสื้อแล้วก็เอามาต้มบ่ให้มันหด มันจะได้นุ่มฆ่าเชื้อด้วยความร้อนนะคะ
ขั้นตอนต่อมาเรียกว่าการขนฝ้าย ขนด้าย หรือว่าขนลายนั่นเองครับ จะได้ผ้าขาวม้าลายไหน ก็ขึ้นอยู่กับขั้นตอนนี้ล้วนๆเลยงั้นเรามาดูกันดีกว่านะครับว่ากว่าจะได้ผ้าขาวม้าแต่ละผืนนั้น
เพิ่นส่งออเดอร์มาเนาะอยากได้ลายนั้นลายนี้ก็คืออยู่ในตาเฮาค้นนี่แหละเนี่ยอยากได้ลายเกล็ดเต้าเฮาก็ค้นเอาเกล็ดเต้า อยากได้ลายอันตาหลงเฮาก็อยู่ในค้นนี่แหละค่ะคันเฮาค้นผิดก็คือลายมันไปเลยเด้
มันต้องผ่านกระบวนการหรือขั้นตอนอะไรบ้าง เริ่มจากใช้สิ่งที่เรียกว่าอัก ปั่นด้ายออกมาจากคอเสื้อ หลังจากนั้นนำด้ายที่ได้เอาไปนึ่งครับผม
อันนี้ก็คือดึงออกมาจากคอเสื้อแล้วก็เอามาต้มบ่ให้มันหด มันจะได้นุ่มฆ่าเชื้อด้วยความร้อนนะคะ
ขั้นตอนต่อมาเรียกว่าการขนฝ้าย ขนด้าย หรือว่าขนลายนั่นเองครับ จะได้ผ้าขาวม้าลายไหน ก็ขึ้นอยู่กับขั้นตอนนี้ล้วนๆเลย
เพิ่นส่งออเดอร์มาเนาะอยากได้ลายนั้นลายนี้ก็คืออยู่ในตาเฮาค้นนี่แหละเนี่ยอยากได้ลายเกล็ดเต้าเฮาก็ค้นเอาเกล็ดเต้า อยากได้ลายอันตาหลงเฮาก็อยู่ในค้นนี่แหละค่ะคันเฮาค้นผิดก็คือลายมันไปเลยเด้
<laughs> หลังจากค้นเสร็จแล้วก็ต้องนำมาสืบต่อ
สืบหูกจ้า แบบว่าผู้นั้นค้นมาแล้วเฮาก็เป็นผู้สืบใส่เส้นด้ายใส่หูฟืมจ้า ลายสองลายสามเฮาก็สืบให้มันถูก
ก่อนทอก็ต้องนำด้ายอีกส่วนหนึ่งมาให้คุณยายปั่นใส่หลอดพันด้ายซะก่อนนะครับ นำกระสุนที่ได้มาบรรจุใส่กระสวยแล้วเริ่มทอได้เลยครับ
บ่ตำบ่เก่งแล้วเดี๋ยวนี้แต่ตำได้เฮ็ดก็เอานะแต่ตำอยู่พอได้ใช้นี่ล่ะบ่พอได้หลายเพราะว่าตำบ่เก่งแล้วเดี๋ยวนี้ยายหั่น บ่อยากอยู่ซื่อๆหั่นนะ
มีคนสืบทอดแล้วบ่แม่
บ่มีแล้วลูกก็บ่เฮ็ดแล้วบ่มีดอกคือ <laughs> ยันเบิดเท่านี้ล่ะ
ผู้ใดอยากมาเรียนทอเรียนหยังก็สอนได้เนาะแม่
จ้ะ
เยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมค่ะบ้านนาทราย
เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมค่ะเยี่ยมสุดยอดค่ะ
สุดยอดสุดยอดเลยครับ